5 สวัสดีครับพบผม TPG เกม carx Drift Racing ครับตอนนี้อยู่กับรถ 86 น่าจะเป็นตัวเดวินนะครับ แต่ผมแปลงหน้าเป็น trueno ครับ เลยดูแปลกๆเนี่ยถ้าเพื่อนเพื่อนจำเนวินไม่ได้ก็ลองดูไฟหลังเนี่ยแต่เป็นทรงเนวินแต่ทรงนี้แหละ ไหนๆก็เป็น Drift King แล้วขอสนามที่แบบแจ๋วๆสักสนามนะที่แบบเก่งๆหน่อยเอาสนามนี้แล้วกัน ไม่เก่งแล้วก็ไม่ง่ายเกินไป โอเคมาดูซิ Drift King จะ drift ได้ดีหรือเปล่า สู้ S13 ได้หรือเปล่า ผมว่าได้ ในใจผม S13 น่าจะดีกว่านะ จริงด้วย S13 ดีกว่า แต่ก็ดูอย่าเพิ่งดูถูกเพิ่งแบบลองจับเฉยๆเดี๋ยวลองเล่นไปสักพักดูก่อนอาจจะยังไม่เข้ามือ กดรีแล้ว ขออภัยนะครับเมื่อกี้ที่กดรีไปพอดีมือไปโดน ผมพยายามจะไม่กดรีแล้วนะ พอเวลากดรีบ่อยๆมันทำให้เราไม่เก่งไม่ได้ฝึกฝีมือขึ้นอ่ะ โอเค ผมว่าตัวนี้มันเหมือนคล้ายๆรถ touring อ่ะ เป็นตัวคูเป้ อย่างตัวไอ้ตัว 86 ตัวนั้นอ่ะ มันเป็นตัวแคทแบ็กอ่ะ หลังมันจะลาบลงมา แต่แปลกนะความชอบส่วนตัวผมชอบตัวนี้มากกว่านะ ไม่ชอบตัวแบบหลังท้ายลาบอ่ะ ผมว่าท้ายลาบมันดูยังไงไม่รู้อ่ะ ผมชอบแนวคูเป้มากกว่า คนอื่นชอบยังไงก็ไม่รู้นะไม่แน่ใจนะ แต่ผมรู้สึกผมชอบแนวเนี้ย ผมเลยแปลงเป็นอย่างนี้เลย เท่ดี ไม่เหมือนใคร ผมไม่รู้ของจริงมันมีหรือเปล่านะ ที่ตัวเป็นแบบคูเป้แล้วหน้าเป็นนี้ หน้าเป็น trueno อะ แต่คันนี้เขาไม่ได้ติดคำว่า trueno มานะครับ สงสัยเป็นแบบว่ากลัวเรื่องลิขสิทธิ์มั้ง โอเคครับ ก็ดริฟได้แต่ไม่ดีเท่าไหร่ สู้ S13 ไม่ได้นะ ในความคิดของผมนะ มารอบนี้ละเอาจริงละ เพิ่งรู้ระบบมาประมาณว่าที่ผมเคยบอกทุกคาทุกพาร์ทว่าประมาณนะแต่งสติกเกอร์ไม่ได้จริงๆมันแต่งได้นะครับ แต่ผมแค่ไม่รู้วิธีกดเข้าไปเฉยๆตอนแรกผมคิดว่าซื้อ DLC มาถึงจะทำสติกเกอร์ได้เนี่ยผมทำสติกเกอร์มาเป็นสีเนี่ย จริงๆมันเป็นทำได้แค่สีเดียวไง ที่ทำ two-tone ได้อย่างนี้เพราะเป็นสติกเกอร์แหละ คนที่แบบเล่นเกมนี้ เอ๊ะ มันเอาสติกเกอร์สีเขียวจากไหน ก็คงต้องถามอ่ะ เพราะว่ามันไม่ได้หาปกติผมใช้เทคนิคพิเศษของผม คนมาเล่นใหม่ๆก็คงเอ้ยมันแววสีเขียวอย่างไหนว่า ผมไม่บอกเราไปทำผมทำยังไง ถ้าใครอยากดูตอนนี้ผมทำสติกเกอร์ก็คอมเมนต์ไว้ละกันเดี๋ยวผมมาทำให้ดูเพราะมันนานมากเลย ถ้าสมมติทำสติกเกอร์เผลอๆไม่ได้เล่นด้วยซ้ำ โอเคเรื่อยๆครับ ผมมาทำอย่างเงี้ยเรื่อยๆเลยรถที่แบบ ตำนานดังๆเงี้ยผมเอามาเล่นทุกคันเลย ถ้าผมพอรู้นะ ใครที่รู้ว่ามีใครบ้างก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันว่าเขาขับรถอะไรอะไรเงี้ย ผมอาจจะมาทำแบบเล่นในคลิปก็ได้ โอ้ยมาเร็วเกิน พวกนี้มีแค่5เกียร์เองเหรอ โอ้หลุด เมื่อกี้บอกจะไม่กดรีไปกดรีแล้ว <laughs> ความเคยชินนี่เอง ตอนแรกผมคิดไว้นะกะว่าคันนี้ไปได้บนภูเขาอะด่านภูเขาแต่ว่าความรู้สึกว่า มันยังไม่เข้ามือเท่าไหร่ด่านภูเขาผมยังไม่เอาไปเล่นอ่ะกลัวมันไม่โอเคอ่ะ86โอเคไปสนามกันใหม่สนามใหม่กันดีกว่า วันนี้เอาอย่างละสองครั้งแล้วกันสนามละ2ครั้ง ไปคือสนาม2ครั้ง โอ้ย สนามใหม่ผมเพิ่งปลดล็อกเมื่อตอนที่ผมเปิดเล่นครั้งแรกเลยเนี่ย หมายถึงประมาณว่าผมเล่นรอบๆมานิดนึงแล้วไง อันนี้เป็นครั้งที่2ที่ผมจะเล่นสนามนี้เลยตั้งแต่ซื้อมานะ มันเป็นสนามเนี่ยแบบงงๆอ่ะ แบบมันเป็นแบบกว้างมากเราสามารถวิ่งไปแบบทางอื่นก็ได้อ่ะ อย่าชนนะอย่าชนกำแพงนะโอเค โอ้ยแสงสวยเนาะ แสงยามค่ำ ไม่ใช่ค่ำดิประมาณ6 โมงอ่ะโอ้ยไฟแลบแล้วไฟแลบแล้ว โอ้ยที่สุดไฟก็แลบต้องการไฟแลบตั้งนานละ ทีนี้เบาๆหน่อยบนค้างโค้งตัวยู โอเค ตรงนี้น่าถ่ายเป็นรูปปกเนาะมันมีแบบประมาณว่ากราฟฟิตี้อ่ะ ทางไหนเนาะทางนี้อ๋อทางนี้ เอาถ้าไปทางตามทางไม่ถูกเลยมันไม่บอกลูกศรอะ เบรกเบรกเบรก โอ้ยกว้างมาสนาม กว้างแล้วไปไม่ถูกเลยสิ โอ้โหกระ ชนหินไปเมื่อกี้เหลือคูณหนึ่งเลย โอ้ลอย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  <laughs> จังหวะเมื่อกี้ลอยเลย ดูดิสนามมันกว้างมากเลยนะแต่มันยังเป็นมันเหมือนประมาณว่ามันกักไว้อะ กักไว้เล่นออนไลน์อะ เหมือนจะกว้างแต่กระทางก็แคบแคบ อุ้ยเกือบชนเกือบชน เช็ดไทยอยู่ข้างหน้าครับ โอ้ยชนจนได้ โห ยังไม่ได้ทองแดงเลยอ่ะมัน ความรู้สึกผมชอบสนามนี้นะมันดูกว้างดีแต่รู้สึกว่าระหว่างช่องอ่ะมันแคบไป มาเรารอบดูสิ เมื่อกี้เซอร์เวย์ไปแล้วว่ามันมีโค้งตรงไหนบ้างเราคราวนี้เอาจริงแล้ว ขออภัยนะครับถ้าคำไหนที่ผมพูดไปไม่รู้เรื่องเพราะ ผมไม่รู้ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้แบบพูดอะไรแล้วมันแบบลิ้นแข็งอ่ะ มาแล้วจริงแล้วอะเบรกมือ โอ้ย ผมไม่รู้ศัพท์ทางเทคนิคของดริฟเขาเรียกว่าอะไรนะ โอเคจะเหินนี่แล้ว ข้างหน้ามีทาง หักซ้ายหักซ้ายอย่างแรง ไฟหักขวา หักขวาแรง เบรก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  อุ้ยทางไหนเนี่ยทางไหนทางไหน <laughs> หลงตรงนี้ทุกทีเลย เบรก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  โอเคแต้มไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลยเหมือนนะ ได้แค่ดิฟ ไอ้เนี่ยหัก หักขวา หักซ้าย โอ้ยเหินนิดนึง โอ้ยยาก พยายามไม่ชนนะครับ แต้มช่างมาเถอะขอไม่ชนอย่างเดียว ไม่ชนกับไม่หมุนอ่ะโอ้เรียบร้อยหมุนไปแล้วหนึ่งรอบ เหลือคูณหนึ่งเลย อยากรู้ถ้าไปดิฟรถจริงๆมันจะยากขนาดนี้ไหม หรือมันจะง่ายกว่าหรือมันจะยังไง <coughs> อยากรู้ความรู้ feel ของแบบนักดริฟจริงๆอ่ะมันคงยากแหละ เพราะมันไม่สามารถมองมุมมองนี้ได้มันต้องมอง ในคนขับอ่ะ โอเครอบนี้ดีกว่ารอบที่แล้ว โอเคไปสนามอื่นกันดีกว่าครับ ต้องฝึกเยอะๆนะสนามเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นสนามที่ดีเลยล่ะสนามนึงเลย เราสามารถซื้อสนามใหม่ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะ อันนี้ DLC ทั้งนั้นเลยล้วนๆเลยเนี่ย ต้องสงสัยต้องเสียเงินซะมั้ง อันนี้ไม่เคยเล่นเลยซื้อเลย มา อันนี้สนามใหม่แกะกล่องซื้อกับแบบเพื่อนๆเมื่อกี้เลย <laughs> มาลองดูได้เป็นยังไง แต่ข้อเสียสนามมันน้อยไปนิดนึงเกมเนี่ยถ้าไม่ซื้อ DLC นะถ้าซื้อ DLC ก็อาจจะเพิ่มมาประมาณสัก5สนามมั้ง หูกว้างโอกาสเลยนะสนามเนี่ย โค้งไหนเนี่ยโค้งไหนเนี่ย โอ้ย <laughs> พอดี เต็งซีเรียสอยู่พอดีไม่ได้เลยเงียบๆไป อยากรู้มันดริฟได้ดีแค่ไหนสนามนี้ผมว่าน่าจะดีอ่ะเพราะมันกว้างมากอ่ะ เบรกมือ เดี๋ยวหลุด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 นั่นหลุดหลุดหลุดว่าแล้วหลุดจริงๆ เหมือนสนามมันให้ใช้ความเร็วได้นะแต่แบบถึงโค้งมาแล้วต้องผ่อนอะ อย่างนั้นมันหลุดสนามแน่ๆโอ้โหรูน้อยรูน้อยรูน้อย <laughs> ทำไมอะเข้ารูไหนอะ ไม่เข้ารูน้อยนี่เหรอ งงงงงงงเต่าตาแตกเลยทางไหนต่อเนี่ย ทางนี้เหรออ๋อ เอ้าทำไมผิดอ่ะ ทางนี้เหรอ ขออภัยนะครับยังไม่ชินสนามเลยยังไม่รู้ค่อยไม่รู้ทิศอ่ะ มันมีหลายทางเหลือเกิน มาแล้วอย่างนี้อันตรายไหมเนาะเบรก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  ทางไหนเนี่ยทางนี้เหรอ อันนี้ผมมามั่วๆเลยนะเนี่ย <laughs> ไม่รู้มาถูกหรือเปล่าเนี่ย เบรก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  หักซ้ายหักซ้าย โอ้เบรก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  โหเมื่อไหร่จะสุดสนามเนี่ยยังไม่สุดสนามเลยเนี่ย โหพอยเป็นหมื่นเลยเหรอเนี่ย อ๋อถึงละ มาเอาจริงแล้วคราวนี้ มีคู่แข่งแล้วน่าจะพาเราไปได้อยู่เนาะ พอไม่มีคู่แข่งรู้ไม่รู้ไปไม่ถูกเลยมันเลยไม่กล้าเล่นเข้าโค้งเลย ไม่รู้ว่าต้องเข้าโค้งไหนไง โอเคไปกันเลยนี่มาเลยมาเลยมาเลยคู่แข่งเหรอนี่ ไอ้น้องเขาหักกันอย่างนี้น้องดูพี่มาเนี่ย พี่ขับมาก่อนเมื่อกี้พี่หลุดโค้งมาแล้วด้วย น้องขับเร็วงั้นน้องหลุดโค้งแน่ ไม่นี่หลุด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 เดี๋ยวไม่หลุดสิไม่หลุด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 อ้าย ทำไมมันไม่หลุดทำไมเราหลุด มันต้องหลุดสิทำไมเราต้องเป็นคนหลุด แม่งไปเร็วมาก โอ้โหแม่งอย่างกับชำนาญมา10 ปีเหมือนแบบเกิดอยู่ที่นี่เลยอะ คือขับดีแค่ไหนฮะ ทั้งที่เราขับมาก่อนมาทำไมมันได้ขับดีกว่าเรา หลุดสนามหลุดตูดสิ โอ้ย ทางอาถรรพ์ บอกเลยน้องพี่ก็หลุดเหมือนกันน้อง งงสิงงสิเข้าทางไหนแล้วงงงงงงนี่เข้าทางนี้ ใช่เปล่าเข้านี้เปล่า เอา หรือไปทางนี้ทางนี้แล้วกัน งงหมดแล้วว่าไปทางไหน ซ้ายโอ้โอ้ เล่นเยอะไปโอ้หลุดสนามเลย โอ้หลุดอีกแล้ว <laughs> หลุดปล่อยเกิน บ้าแล้วเชียว นี่ นี่เอาหลังออกเอาหลังออก โอ้หลุดสนาม <laughs> ผมยังเหนื่อยใจแทนเลย <laughs> โอ้ยโดดเก่งเกิน มาฮะ ไปเลยครับน่าจะถึงเส้นชัยแล้วแหละใกล้ชัยหน้าข้างหน้าแล้ว นี่หลักหมื่นแต่หลักหมื่นได้ไงเนี่ยเป็นไปได้ไงเนี่ย โอ้ย12,000 12,000 16,000โอ้ยไม่ถึง ได้แค่13,000เอง โอเคฮะคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับสำหรับคลิปหน้าคอยติดตามเลยครับว่าจะเป็นรถคันไหนวันนี้ผมกับรถ เนวินจีนแดงต้องขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ารับชมนะครับคำพูดคำจาไหนที่ฟังแล้วไม่พอใจก็ขอโทษที่ตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว